Bye bye. โอเคน้องกิ๊ก bye bye.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกคนกิ๊กอินเมกานะคะ วันนี้กิ๊กกับไทเลอร์แล้วก็น้องหมาของเรามานั่งทานข้าวอยู่ข้างลำธารนะคะ เป็นการปิกนิกเล็กๆน้อยๆเพราะว่าอากาศวันนี้ดีมากค่ะทุกคน แล้วก็ไทเลอร์กำลังพาน้องหมาไปเดินเล่นนะคะ เพราะว่าแอดดี้เนี่ยก็อยากเดินเล่นแล้วก็อยากว่ายน้ำด้วย แต่ว่าวันนี้กิ๊กก็มีเรื่องจะมาพูดคุยกับทุกคนนะคะ เนื่องในโอกาสฉลองโล่ของกิ๊กค่ะ นี่ก็คือรางวัลจาก YouTube นะคะ ทุกคนกิ๊กได้รับแล้วเป็นรางวัลสำหรับการครบ หนึ่งแสน subscriber นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามากดติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์เนาะทำให้กิ๊กได้รับโล่อันนี้ค่ะ ทุกคนสวยมากกิ๊กชอบมากนะคะ ดีใจมากๆเลยที่ได้รับ เพราะฉะนั้นวันนี้กิ๊กก็จะมาแชร์ประสบการณ์เคล็ดลับการเปิดธุรกิจที่อเมริกา แล้วก็ความรักของสาวไทยกับหนุ่มอเมริกันนะคะ ตลอดระยะเวลา สี่ ปีที่ผ่านมาค่ะทุกคน ก็รู้จักกับไทเลอร์มาเกือบ สี่ ปีแล้วนะคะ แล้วก็กิ๊กกับไทเลอร์ก็จดทะเบียนสมรสแต่งงานแล้วประมาณ สอง ปีค่ะทุกคน วันนี้เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเป็นข้อๆเลยนะคะ นี่ก็คือคำถามที่หลายคนถามเข้ามาใน direct message ในทาง Facebook ด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ข้อแรกนะคะ กิ๊กกับไทเลอร์เจอกันได้ยังไง อันนี้สำหรับคนที่เข้ามาติดตามใหม่ยังไม่รู้นะคะว่ากิ๊กกับไทเลอร์เนี่ยเจอกันได้ยังไง เดี๋ยวกิ๊กจะมาสรุปให้ฟังสั้นๆเลยแล้วกันเนาะ กิ๊กกับไทเลอร์เจอกันผ่านแอปพลิเคชันฝึกภาษานะคะ ไทเลอร์เนี่ยสนใจอยากจะพูดภาษาไทย กิ๊กก็สนใจอยากจะฝึกภาษาอังกฤษนะคะ มันก็เลย match กันแล้วก็ทำให้กิ๊กได้เห็นโปรไฟล์ไทเลอร์ ซึ่งกิ๊กเป็นคนทักไปหาไทเลอร์เองนะคะ ก็เป็นคนทักไปเริ่มบทสนทนาเองเลยค่ะทุกคน จากนั้นเนี่ยเราก็คุยกันมาเรื่อยๆนะคะ จนไทเลอร์ได้มาเที่ยวประเทศไทย กิ๊กก็เลยได้มีโอกาสนัดเจอกับไทเลอร์ เพราะตอนนั้นเนี่ยกิ๊กก็อยู่กรุงเทพพอดีค่ะ ตอนที่นัดเจอกันนะคะ ทุกคนเราก็ไปกินข้าวปกติ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ไปเที่ยวไทยของเขาเลย สิบ วันนะคะ กิ๊กก็ทำงานของกิ๊กไปทำใช้ชีวิตอยู่กรุงเทพไปจนเขากลับมานะคะ อีก สิบ วันเขาก็กลับมาแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวเราไปเที่ยวอยุธยากันไหมชวนไปเที่ยวอยุธยานะคะ จากนั้นก็เลยได้สานต่อความสัมพันธ์ไปเที่ยวด้วยกันไปเดทกันครั้งแรกได้จะตอนไปอยุธยานะคะ ทุกคน หลังจากนั้นเนี่ยก็ตกลงเป็นแฟนกันนะคะ ทุกคนแล้วก็คุยกันมานานมากๆ แล้วไทเลอร์ก็กลับมาเยี่ยมด้วย จากนั้นกิ๊กก็พาไปเจอพ่อแม่ แล้วก็พาไปเที่ยวเชียงใหม่นะคะ ทุกคน หลังจากนั้นเนี่ยก็เลยคิดว่าเราจะต้องทำอะไรสักอย่างแหละให้เราได้อยู่ด้วยกัน ไม่ได้ไปมาหาสู่แบบนานๆ มาเจอกันทีอะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะทำวีซ่า ซึ่งตอนนั้นกิ๊กก็ยังไม่รู้ว่ากิ๊กจะเจออะไรนะคะ หลังจากที่ทำวีซ่าแล้วจะมาอยู่อเมริกาแล้วจะเป็นยังไงยังไม่รู้นะคะ ก็ทำทำไปก่อนนะคะ ตอนที่ตัดสินใจบินมาอะไรทำให้มั่นใจในตัวแฟน อันนี้เป็นคำถามที่ดีมากนะคะ ทุกคน เดี๋ยวกิ๊กจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงมั่นใจในตัวไทเลอร์ขนาดนี้ถึงกับบินมาหาเขาที่อเมริกานะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่ากิ๊กกับไทเลอร์เนี่ยคุยกันตลอดนะคะ วิดีโอคุยกันตลอดเวลาหลังจากที่เราเจอกันแล้วนะคะ กิ๊กก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ใจดีมากๆ เป็นฝรั่งที่ใจดีมากคนหนึ่ง แล้วก็ที่สำคัญติดดินเข้ากับครอบครัวเราได้ นอกจากที่จะเข้ากับครอบครัวเราได้ เป็นขวัญใจของครอบครัวกิ๊กแล้วเนี่ย ตอนที่พากลับบึงกาฬก็เป็นขวัญใจของหมู่บ้านด้วยนะคะ ทุกคนก็ชอบมาก ไทเลอร์เป็นคนที่น่ารักมากๆคนหนึ่งเลยนะคะ แต่ว่าแค่นั้นเนี่ยก็ไม่เพียงพอสำหรับการตัดสินใจของกิ๊กนะคะ ทุกคน เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยกิ๊กก็มีแผนให้กับตัวเองที่ประเทศไทย ซึ่งกิ๊กกำลังเรียนมหาวิทยาลัยอยู่ยังเรียนไม่จบนะคะ ก็ทำงานด้วยแล้วก็กำลังจะสอบตรวจคนเข้าเมืองด้วย แต่ว่าเป็นระยะเวลาเดียวกันกับที่กิ๊กทำวีซ่าแล้วก็ใกล้จะถึงช่วงที่จะสัมภาษณ์วีซ่านะคะ เป็นการตัดสินใจที่ยากมากนะคะ ทุกคนกิ๊กนอนไม่หลับเลย เพราะว่าถ้าเกิดว่ากิ๊กมาอเมริกาแล้วมันไม่ดีใช่ไหมล่ะ มาเจอไทเลอร์แล้วเขาเป็นคนไม่ดีเหมือนที่เราเห็นที่ประเทศไทยเนี่ยเราจะทำยังไงนะคะ อนาคตที่ประเทศไทยของเราเนี่ยเราจะทำยังไงกับมันดี แต่ว่าสุดท้ายกิ๊กก็เชื่อในหัวใจตัวเองนะคะ ทุกคนก็บินมาหาไทเลอร์ที่อเมริกาเลย แล้วก็มาเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่นี่นะคะ ช่วงแรกๆที่คบกันจะต้องปรับตัวยังไงบ้าง อันนี้จริงๆแล้วกิ๊กจะต้องปรับเยอะมากนะคะ เพราะว่ากิ๊กเป็นคนที่ย้ายประเทศมาอยู่ที่นี่เองนะคะ พอกิ๊กมาอยู่ที่นี่ปุ๊บกิ๊กคิดว่าเราเข้าใจไทเลอร์พอสมควรนะ เวลาที่เราคุยกันเนี่ยเรารู้เรื่อง บางทีเนี่ยเราลืมไปเลยนะคะ ทุกคนว่าเขาเป็นฝรั่งก็ทำให้กิ๊กเนี่ยมีความมั่นใจว่าเราพูดภาษาอังกฤษได้พอสมควร แต่ว่าพอมาเจอโลกแห่งความเป็นจริงนะคะ พอออกไปข้างนอกแล้วปุ๊บกิ๊กก็ได้รู้ว่าจริงๆแล้วกิ๊กจะต้องฝึกภาษาอังกฤษอีกเยอะค่ะทุกคน เพราะว่าอะไรนะหรอ ก็เพราะว่าการที่กิ๊กคุยกับไทเลอร์ แล้วก็การที่ออกไปเจอโลกภายนอกไปคุยกับคนอื่นเนี่ยมันคนละแบบกันนะคะ ทุกคน อันนี้กิ๊กเชื่อว่าหลายคนก็คงจะเป็นนะคะ ก็เราคุยกับแฟนฝรั่งของเรารู้เรื่องแค่คนเดียวใช่ไหมเราคุยกับสามีของเรารู้เรื่องแค่คนเดียว คุยกับคนอื่นพอได้ พอไปไหนมาไหนได้ แต่ว่าเราคุยแบบยาวๆไม่ได้นะคะ ไม่รู้เรื่อง จริงๆแล้วมันคือภาษาครอบครัว แล้วก็ภาษาคนรู้ใจนะคะ สิ่งที่กิ๊กใช้คุยกับไทเลอร์เนี่ยมันเป็นคำศัพท์เดิมๆวนไปวนมาเราพูดคุยกันแต่แบบเดิมๆจนเราชินแล้วนะคะ แต่พอได้ออกมาเจอกับโลกภายนอก ตอนนั้นเนี่ยสูญเสียความมั่นใจไปเลยนะคะ ทุกคน ไม่กล้าออกไปทำธุระคนเดียว ไม่กล้าออกไปข้างนอก แบบทำอะไรคนเดียวอีกแล้วนะคะ ต้องให้ไทเลอร์ทำให้ตลอด ทำนู่นทำนี่ให้ตลอดเวลาเลย แล้วก็รู้สึกแบบ น้อยใจด้วยนะคะ สูญเสียความมั่นใจน้อยใจ แล้วก็เลยคิดว่าเออเราจะต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ช่วงนั้นเป็นช่วงที่กิ๊กมีเวลาว่างเยอะมากนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่รอใบอนุญาตทำงานเนาะ กิ๊กก็เลยคิดว่าเดี๋ยวกิ๊กจะต้องฝึกภาษาอังกฤษแล้วแหละ หลายคนก็คงจะรู้วิธีฝึกภาษาอังกฤษของกิ๊กนะคะ ตอนที่อยู่ประเทศไทยกิ๊กก็มีการดูหนังฟังเพลงดูซีรีส์ของต่างประเทศนะคะ ก็ช่วยได้เยอะมาก หลายคนได้ยินสำเนียงของกิ๊กเวลาพูดในวิดีโอแล้วก็ทักมาในเพจนะคะ อยากให้กิ๊กช่วยสอนภาษาอังกฤษหน่อย อยากให้กิ๊กช่วยเปิดคอร์สได้ไหม หรือว่าช่วยแนะนำได้ไหมว่าเรียนภาษาอังกฤษยังไงนะคะ อันนี้มีเยอะมากๆเลย ตอบไม่หวาดไม่ไหวนะคะ ทุกคน ใจจริงแล้วกิ๊กก็อยากจะสอนนะคะ ทุกคน แต่ว่ากิ๊กไม่มีเวลาเลย เพราะว่ากิ๊กจะต้องไปขายพิซซ่าอย่างที่ทุกคนรู้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือกิ๊กเองก็ไม่ได้เรียนมาในเรื่องของการสอน ไม่ได้มีทักษะในการสอนนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้แทนที่กิ๊กจะมาสอนภาษาอังกฤษทุกคน กิ๊กก็จะมาแนะนำครูภาษาอังกฤษของกิ๊กเองนะคะ นั่นก็คือครูพี่แอนค่ะทุกคน ครูพี่แอนเนี่ยเป็นเหมือนพี่สาวของกิ๊กไปแล้วนะคะ เพราะว่ากิ๊กเรียนภาษาอังกฤษกับครูพี่แอนชื่อว่าคอร์ส Perfect English นะคะ เป็นคอร์สที่กิ๊กเรียนแล้วกิ๊กรู้สึกว่ามันแบบเข้าใจมากๆนะคะ ทุกคน กิ๊กก็เล่น Facebook ของกิ๊กไปนะคะ จนไปเจอกับวิดีโอสอนฟรีของครูพี่แอน พอเข้าไปดูแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันแบบเข้าใจง่ายมากนะคะ ทุกคน เรียนปุ๊บเข้าใจปั๊บไม่ต้องท่องจำนะคะ อันนี้กิ๊กชอบมากๆ เพราะว่ากิ๊กไม่ชอบการท่องจำเลยนะคะ จากที่กิ๊กเรียนเองก็ได้รู้นะคะว่ามันไม่พอค่ะทุกคน กิ๊กก็เลยตัดสินใจลงเรียนคอร์ส Perfect English กับครูพี่แอนนะคะ แล้วก็ปรากฏว่าเขาช่วยได้จริงๆค่ะ ตอนนี้ความมั่นใจของกิ๊กกลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญภาษาอังกฤษดีขึ้น ตอนนี้นะคะสามารถไปไหนมาไหนเองได้ แล้วก็ที่สำคัญตอนนี้นะคะกิ๊กสามารถติดต่อพูดคุยกับลูกค้าได้เอง ไม่ว่าจะคุยตัวต่อตัวกับลูกค้า หรือว่าโทรหาลูกค้าดีลงานกับบริษัทใหญ่ๆนะคะ ทุกคนกิ๊กก็ทำได้หมดตอนนี้เพราะว่าเรามีความมั่นใจแล้วว่าภาษาอังกฤษที่เราได้เรียนมาเนี่ยมันถูกต้องนะคะ แอบบอกเลยว่าหนุ่มต่างชาติโดยเฉพาะหนุ่มอเมริกันนะคะ เขาจะชอบผู้หญิงที่มีความเก่งมีความ independent นะคะ แล้วก็ยิ่งพูดภาษาอังกฤษได้เขาก็จะยิ่งว้าวเลยค่ะทุกคนทะเลาะกันบ้างไหมแล้วมีวิธีการแก้ปัญหายังไงนะคะ อันนี้แน่นอนว่ากิ๊กกับไทเลอร์อยู่ด้วยกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ จะต้องทะเลาะกันแน่นอน ทำงานบน food truck ด้วยกันด้วย มีแน่นอนไม่ลงรอยกันบ่อยครั้งนะคะ เพราะว่ากิ๊กก็เป็นคนมีความเป็นผู้นำสูง ไทเลอร์ก็มีความเป็นผู้นำสูงนะคะ มาเจอกันแล้วเนี่ยก็ฉันจะไปซ้ายฉันจะไปขวานะคะ ก็เกิดขึ้นบ่อย แต่ว่าวิธีการแก้ปัญหาของกิ๊กก็คือเราจะต้องหาตรงกลางให้เจอนะคะ เราจะต้องมีความแบบยอมกันบ้างบางทีเนาะเราก็จะต้องยอมเขา เขาก็จะต้องยอมเรานะคะ ก็ใช้การคุยการสื่อสารเยอะมากกว่าที่เราจะหาตรงกลางเจอนะคะ ก็นั่นแหละทุกคนถ้าเป็นแรกๆนะคะ ที่กิ๊กไม่เก่งภาษาอังกฤษขนาดนี้มันก็จะต้องมีปัญหากันบ้าง ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารผิดพลาดพูดคุยกันไม่รู้เรื่อง หรือว่าเราไม่สามารถบอกเขาได้ว่าเราต้องการอะไรนะคะ แล้วในท้ายที่สุดเนี่ยเราก็มาน้อยใจเองว่าเขาไม่ทำตามที่เราต้องการ แต่ว่าการที่กิ๊กเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยมันก็จะช่วยได้เยอะนะคะ ในเรื่องของการพูดคุยปรับความเข้าใจเวลาที่เรามีปัญหาเวลาที่เราทะเลาะกันนะคะ ทุกคน และกฎเหล็กนะคะก็คือห้ามเอาเรื่องงานแล้วก็ความสัมพันธ์ส่วนตัวมาปนกันเด็ดขาดค่ะ พอเริ่มทำธุรกิจแล้วความสัมพันธ์กระชับขึ้นไหม แล้วก็รู้สึกมีความคิดโตขึ้นไหมจากวันแรกนะคะคิดว่าเราทั้งคู่เนี่ยโตขึ้นเยอะมากไทเลอร์เองเนี่ยเขาก็โตขึ้นเรื่องของการทำธุรกิจนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องใหม่ของเขาเลย และสำหรับกิ๊กเองเนี่ยกิ๊กก็โตขึ้นในเรื่องของการสื่อสาร การพูดคุยดีลงานกับลูกค้านะคะ ทุกคน ข้อดีของการอยู่ด้วยกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ มันก็ทำให้กิ๊กกับไทเลอร์เนี่ยสนิทกันมากขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นเหมือนอวัยวะส่วนหนึ่งในร่างกายของกันและกันแล้วค่ะทุกคน เวลามองตาก็รู้ใจนะคะทำงานด้วยกันไม่กดดัน สบายๆ แล้วก็มีความสุขสนุกสนานนะคะ เหนือสิ่งอื่นใดเลยก็คือเรื่องของภาษานะคะ ทุกคน ถ้าหากว่ากิ๊กพูดภาษาอังกฤษไม่ได้แบบนี้ กิ๊กก็อาจจะไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่ราบรื่นแบบนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือเรื่องของธุรกิจนะคะ การต่อยอดธุรกิจของกิ๊กเนี่ยจะต้องใช้ภาษาอังกฤษมาช่วยเยอะมาก แล้วก็ที่สำคัญเขาช่วยได้เยอะจริงๆค่ะ กิ๊กเรียนคอร์ส Perfect English นะคะ ซึ่งตอนนี้ไทเลอร์ก็รู้สึกว่าเริ่มสังเกตเห็นพัฒนาการของกิ๊กนะคะ มีการชมเข้ามาบ่อยๆเนาะ ก็นั่นแหละค่ะทุกคน หลายคนอาจจะคิดว่าโอ๊ยเรียนมาเยอะแล้วภาษาอังกฤษไม่เอาแล้วนะคะ จริงๆกิ๊กเองก็คิดแบบนั้นนะคะ ทุกคน แต่ว่าจนได้มาเจอวิดีโอสอนฟรีเนี่ยแหละค่ะ พอเข้าไปดูแล้วรู้สึกว่าเรื่องที่เราแบบไม่เข้าใจมานานมากนะคะ พอเห็นแล้วรู้สึกว่าเออเราเข้าใจเลยมันเข้าใจง่าย แล้วก็ที่สำคัญครูเขาสอนสนุกนะคะ ทุกคน ไม่เครียดสนุกสนาน กิ๊กก็ตัดสินใจไม่ผิดนะคะ ที่ลงเรียนกับครูพี่แอนค่ะ เอาเป็นว่าถ้าใครอยากจะเรียนกับครูพี่แอนนะคะ เดี๋ยวกิ๊กก็จะแปะลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่าง สามารถคลิกเข้าไปแล้วก็พูดคุยกับแอดมินได้เลย พี่ๆเขาน่ารักให้คำแนะนำดีมากๆนะคะ วันก่อนกิ๊กก็มีเพื่อนทักสอบถามเข้ามาเรื่องของ contact ครูพี่แอนด้วย เดี๋ยววันนี้กิ๊กก็จะเอามาแชร์กันนะคะ ทุกคน ตอนนี้เพจ Facebook ของกิ๊กมีคนทักเข้ามาเยอะมากนะคะ กิ๊กก็ไม่สามารถที่จะตอบคำถามได้แล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวกิ๊กมาตอบในคลิปนี้คลิปเดียวเลยละกันสำหรับใครที่สงสัยในเรื่องของการฝึกภาษาอังกฤษนะคะ ก็นั่นแหละค่ะทุกคนเข้าไปลองดูกันได้นะคะ เขามีหลายคอร์สมากเลยอ้อลืมบอกไปนะคะครูพี่แอนเขามีโปรโมชั่นด้วยนะคะ ทุกคนถ้าหากว่าใครสนใจที่จะสมัครเรียนคอร์สเนี่ยสามารถเรียนได้ตลอดชีพนะคะสำหรับกิ๊กตอนนั้นที่กิ๊กเรียนเนี่ยได้แค่ สาม เดือนเองนะคะ ทุกคนเพราะฉะนั้นดีมากๆ ยังไงก็อย่าลืมเข้าไปสอบถามแอดมินกันได้เลยค่ะกิ๊กเชื่อนะคะว่าทุกคนก็อยากเก่งภาษาแหละ ทุกคนรู้ว่ามันสำคัญนะคะ แต่ก็ยังไม่พร้อมเริ่มสักที แต่จริง ๆ แล้วโอกาสเนี่ยเวลาที่เขาเข้ามาแล้วเราไม่พร้อมเนี่ยเราสามารถเสียโอกาสไปได้เลยนะคะ ทุกคนก็ถ้ากิ๊กพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ ถึงแม้ว่าจะมีพรหมลิขิตทำให้มาเจอกันกับไทเลอร์นะคะ ก็ยังไม่สามารถที่จะสานต่อความสัมพันธ์ได้อยู่ดีค่ะทุกคน กิ๊กคิดถูกที่ตัดสินใจเรียนภาษาอังกฤษกับครูพี่แอนนะคะ บอกเลยว่าภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นกุญแจสำคัญของความสำเร็จในชีวิตเลยค่ะ นั่นแหละค่ะทุกคนก็คือคลิปวิดีโอของกิ๊กในวันนี้นะคะ วันนี้กิ๊กรวบรวมคำถามยอดฮิตที่หลายคนถามมาในเพจ Facebook กิ๊กอินเมกาแล้วก็เป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะคะสำหรับวันนี้ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กิ๊กด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ